แกงของแล้วมันก็ตัวไม่ใหญ่แต่มันหกสิบตัว อุ้ย
ดูวิธีการเอาปลาขึ้นนะครับ
ปลาดุกปลาดุก
ทอดแห มาคนเดียวนะครับวันนี้ สงสัยเว้นระยะห่างกับเพื่อนนะครับ
อืมบ่มี
<laughs>
ปลามันเบิดแล้วก็มารอไป
โอ้ความสุขของลุงแจ้งก็คือการหาปลาหาอยู่หากินนี่แหละครับเป็นวิถีของลุงแจ้งเลยดั้งเดิม
เออ เฮ็ดหยังน้ำแรงเว้ย
ผมจำความได้ก็ลุงแจ้งมาอยู่บ้านที่หมู่บ้านนี้ก็หากินอย่างเดียวหากินหมานที่สุดในหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับ
นี่
น่านปลาดุกครับ
นี่หน่อย
ปลาดุก
เอ้ย
ปลาดุกเก่าเนาะลุงเนาะปลาดุกเก่าเนาะ
ปลาดุกเก่าแล้วเนาะแต่ว่ามันหังตัวใหญ่
ใช่ล่ะเอาใส่ระบบโซ่แน่โซ่แน่
ปลาดุกตัวปลาดุกน้อยปลาดุกอันนั้น
บ่หน่อยก็เห็นตัวป้าเนี่ยเออ
ปลาดุกหน้าเฮา มันมันมีหลายรุ่นเลยมันมีหลายแบบปลาดุกนี่คือเรียกปลาดุกคลองของเก้นแก่นะ
บ่ โอ้
ปลาไงมันก็มีตัวนั้นเขาเอิ้นปลาดุกด้าน
ครับ
ตัวนี้เขาเอิ้นปลาดุกคลองปลาดุกของเก้นแก่ นะ ปลาเก่าดิ
อ่า โอ้เหลืองตัวตัวเหลืองดีอยู่ตัวงามอยู่ กำลังสีเขาทา
พูนถุงอยู่พุ่นหกเจ็ดโอ้ยก็จะสิบ่ถือ
<laughs> หวานลงไปได้เลยนะครับนี่ครับคลอง
มัน
คลองน้ำ
งมนี่บ่ได้น้ำมัน
แห้งแล้วนะครับ
มันพวกกระเทินนะคันเบิ่งจังซี่มันงมบ่ได้
ครับ ขนาดหวานว่าหวานไม่แตกยังได้นะครับเมื่อกี้ทอดแหลงไปแล้วแต่ผมมาไม่ทัน มาทันตอนลุงแจ้ง งุมพอดีงุมปลา ริมคลอง โอ้เดี๋ยวหกเจ็ดโตคนว่า
มีสองมือบ่ แม่มีตัวเดียวนี่ มันประคอตัวนี้บ่ ไม่เห็น ตัวเดียว เดียว
ได้ตัวเดียวนะครับ
มันน้ำมันเพียงน้ำเพียงของเขาก็เพียงแต่ตัวมันเลิกคือ โอ้ยมันใส่เบ็ดง่ายเลย
อืม
มันเหี่ยวมันแห้ง มันมีความชุ่มชื้น กูเดี๋ยวไปโทรหาหยังเราเขาบ่ได้เห็นหน้าแม่
ป้าแจ้งเพิ่นตำโหกอยู่บ่
ทำเลยเนาะ
โอ้ตำตลอดปีเลยตัวนี้
ทำผ้าไหมเลยเนาะเออ สั่งมาอีกแล้วยี่สิบห้า
บ่ เอ้ยไม่ได้ไปบอกบ่มื้อนั้น
เอ๊ะ
เอ้ยไม่ได้ไปบอกบ่
บอกงั้น
บอกให้เอ้ยอันนี้ไปไปซื้อนำบ่
เออก็สั่งมา
นั่นล่ะเขาสั่งมาในเอ้ยไม่แม่นบ่เขาเบิ่ง
เออ จึงเม็ดบุ
โอ้จากคลิปที่ผมไปถ่ายป้าป้าตำโหกไอ้ป้าทอไหมนะครับก็นี่คือคุณลุงแจ้งที่อยู่บ้านนั้นก็ได้ต่อยอดขายผ้าไหมด้วยนะครับผม <laughs> จากคลิปนิคมออนทัวร์นะครับที่ผมไปถ่าย
นี่ขายที่บุญหู
ออนทัวร์รอบรั้วบ้านนะครับ
นี่แล้วเมื่อเอาไปขาย
เออ
บ่ยัง
ครับ
นี่เรื่อง
เพิ่นโทรเพิ่นเพิ่นเพิ่นโทรมาหาผมผมก็เลยบอกเบอร์
บอก
ขอเบอร์ป้าแจ้งในให้ไอ้ไม่ไปขอเบอร์ไอ้ไม่เพิ่นประสานงานกันนะครับ
นั่นละ
โอ้สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ พอดีมาเดินออกกำลังกายก็เห็น คุณลุงแจ้งกำลังหาปลา ก็เลยแวะทักทายก็เลยได้คุยกันนะครับ ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่ว่า ที่ผมไปถ่ายคลิปทอผ้าไหมที่ บ้านลุงแจ้งนะครับ แล้วก็สามารถต่อยอดให้กับ ลูกค้าของคุณป้าคุณยายที่ทอไหมในหมู่บ้านนะครับ นี่ก็ออเดอร์มาที่คุยกันเมื่อกี้นะครับ ครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวทุ่งนาอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นบรรยากาศช่วง ก่อนหกโมง แดดก็ยังแรงอยู่นะครับ มากับเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าเดินไปตรงนู้น ผม คุยกับคุณลุงแจ้งอยู่ทักทายไม่ได้เจอกันนานนะครับ อ่ะเราเดี๋ยวเราชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ บรรยากาศไปด้วยกันครับโอ้นู่นเฟื่องฟ้าวิ่งอยู่นู่นนะครับ มาได้ที่เดินใหม่ ได้กี่รอบแล้วนี่ สามรอบโอ้ผมยัง ดูลุงหาปลาอยู่เลยเฟื่องฟ้าได้สามสี่รอบแล้ว
เดินเร็วเดินเร็ว
เดินเร็วโอ้ดีดีดี วันนี้เรามาเปลี่ยนเส้นทางเดินนะครับเดินไปนาป้า นี่นะครับเอ้ยเอ้ยเบิร์นเดินไปบ้านป้านะครับ ดูดูต้นข้าวนะครับมีแต่หญ้าโอ้ทุกนานะครับช่วงนี้เพราะว่าฝนมันแรง นู่นคือพ่อใหญ่ทองที่เราไปถ่ายหญ้านู่นนู่นพ่อใหญ่ทอง
อืม
นู่นพ่อใหญ่ทอง
อืม ก็เกี่ยวหญ้าอยู่
ตรงนู้นนะครับนู่นเกี่ยวหญ้าจะแบกหญ้าไป
อืม
feel เหมือนทางโบราณเลยนี่ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็ติดทางโบราณ <laughs> นี่บรรยากาศนะครับ หกโมงแล้ววันนี้ก็ออกมาเดินทุ่งนาว่างพอดี ทำกับข้าวเสร็จแต่วันครับวันนี้ กับข้าวก็ไม่ได้เข้าเมืองไปซื้อที่สี่แยกบ้านส่งหินนะครับร้านเจ๊เสาร้านที่ผมเคยไปรีวิวแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ คนละครึ่งด้วยแล้วก็เราชนะเอ้ยเราชนะด้วยใช่ไหม
มันหมดโครงการแล้ว
คงหมดโครงการไปแล้วโอ้เราก็
อืมก็ตอนนี้ก็คนละครึ่ง
เอ่อมีคนละครึ่งด้วยโครงการคนละครึ่ง
ซื้อหมู
ซื้อหมูมาแกงเขียวหวานแล้วก็ แล้วก็ เออ
ไม่ใช่แกงเผ็ดไม่ใช่แกงเขียวหวานนะ
เออซื้อหมูมาแกงเผ็ดนะครับ
แกงมะเขือ
คุยเองโอ้นี่เป็นบรรยากาศทุ่งนาเขียวๆหกโมงแล้วยังบรรยากาศดีอยู่เลย
นี่หกโมงแล้วยังจ้าเลย
แดดไม่ใช่อะไร
อ่ะ แดดดี
ก็ เย็นๆถึงจะได้เดินมา เพราะว่าช่วงกลางวันก็อยู่แต่กับบ้านตอนนี้ขนาดว่าอยู่นอกบ้านยังใช้พัดลมนะครับบ้านต่างจังหวัดเพราะว่ามันร้อนอากาศมันร้อนมากเลย ชมบรรยากาศ
ตอนตอนสี่โมงเหมือนฝนจะตกนะมันครึ้มมาเลย
สี่โมงมันครึ้มมาเลยดูเมฆก้อนนี้สวยมากครับนี่
หายไปแล้ว
โอ้ยมีวงกลมด้วยนี่ วงกลมตรงกลางอ่ะ
เออ ใช่ใช่
โอ้
สวยดี
สวยดี
อืม
โอ้เมฆก้อนนี้สวยมากเลย
เหมือนจะเป็นลมเนาะเหมือนเป็นพายุลม
โอ้ก้อนวงกลมอ่ะ เหมือนไอดีโฟเลย
<laughs>
<laughs> มนุษย์ต่างดาว จินตนาการไปโอ้เมฆสวยนะครับ ไปเราก็เดินไปต่อ เมื่อกี้เดินมาลุงคุณลุงหาปลานะครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิป แบบวิถีชีวิต การอยู่หาอยู่หากินให้กับท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะครับ นี่ตัดข้าว เพราะว่าหญ้ามัน มันเยอะก็เลยต้องตัดให้ต้นข้าวมันสูง สูงเกินข้าวนะครับ เนี่ยให้มันกลบหญ้าให้ได้นะครับ นี่คือเทคนิคการทำนาในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ฟ้าฝนมันแรงนะครับ นี่ ตัดเกือบทุกนานะครับนี่ตัดข้าว เนี่ยหญ้ามันเยอะมากเลย ไม่รู้จะต้นหญ้าหรือต้นข้าวนะครับ ก็ต้องตัด อืม
ทีนี้ก็รอฝนหมด
รอฝนอย่างเดียวก็จะได้ปรับปุ๋ยก็ต้องใส่อีก นี่คือการทำนานะครับ มืด วันนี้ สบายหน่อยเพราะว่ากับข้าวเสร็จเร็ว ออกไปซื้อข้าวตั้งแต่สี่โมง เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม อยู่ใกล้อยู่ไกล คิดถึงกันนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนคุยหรือว่า อยากดูบรรยากาศเขียวๆ ก็ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ดอกไม้ก็มีตอนเช้าส่งให้กำลังใจทุกวันนะครับ <laughs> ทักทายทุกวันสำหรับช่องนิคมออนทัวร์นะครับ ถือว่าผมก็ได้ทักทายท่านผู้ชมแล้วก็ อยากเป็นเพื่อน อยากเป็นเพื่อนนะครับ ในช่วงเวลาขนาดนี้ ช่วงเวลาประมาณช่วงเวลาสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็ส่งกำลังใจให้กันนะครับ ที่มาถ่ายคลิปนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชม ผมก็พูดเกือบทุกคลิปแบบว่าให้เห็นถึงความผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายทีนี้ให้อยากให้ท่านผู้ชมผ่อนคลายด้วยนะครับ เกิดว่าเรามีความทุกข์แล้วทำคลิปออกไป <laughs> มันก็จะเป็นเรื่องของความทุกข์ไปอีกนะครับ เราก็อยากให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศท้องฟ้าต่างจังหวัด ดูวิวทิวทัศน์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อท่านผู้ชมนะครับที่ว่าเเรามาถ่ายคลิปในทุ่งนาแบบนี้นะครับ
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายนะครับคิดถึงคนดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่บ้านเราหรือว่าอยู่ที่สปปอยู่ที่ต่างประเทศอื่น ที่ท่านผู้ชมได้ชมติดตามนิคมออนทัวร์นะครับ ก็ แบบนี้นะครับบรรยากาศชีวิตบ้านๆมาอยู่ต่างจังหวัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่เห็นต้นข้าวก็เห็นแต่หลังคาบ้าน <laughs> หรือว่าห้องเอ่อบ้านครัว เพราะว่าบ้านเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้เมืองมากมายอะไรเออตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลๆเพราะว่าเชื้อมันแรงด้วย
save เลย
อืม
แล้วก็ save ตัวเอง
save ตัวเองนะฮะระวังที่สุดน้องเลี้ยงควายดอน ควายเผือกไม่ใช่ควายดอน ติดควายดอนจริงๆเลยครูก้อนนะครับ อาชีพครูนะครับ จริงๆก็มีบ้านอยู่ในบ้านนั่นแหละแต่ว่าวิถีพาเปลี่ยน ให้แม่อยู่เฉยๆไม่ได้ไม่ได้ก็ต้องมาทำเป็นฟาร์มอยู่แบบนี้ เพราะว่าแม่เป็นชอบการเกษตร ไม่ใช่ว่ามาเลือกเส้นทางนี้ไม่ใช่เพราะว่าคนเคยทำมาตั้งแต่เด็กเคยลำบากมาตั้งแต่เด็ก ก็ต้องปรับตัวตามแม่นะครับ มาอยู่ที่ที่มาอยู่ทุ่งนานะ ต้องเข้าใจวิถีของแต่ละคนความสุขของแต่ละคน นะครับมันไม่เหมือนกัน
ก็แล้วแต่คนชอบไง
อืมแล้วแต่เราจะเลือก
ชอบแบบไหนก็
ชอบแบบไหนก็ใช้ชีวิตไปเถอะครับเพราะว่า
นั้น
มันไม่ได้ยืนยาวถึงสามสี่ร้อยปีหรอก <laughs> ชีวิตคนเรา <laughs> ก็
ได้ครึ่งชีวิตโอ้ย
อืม
ตัวน้อย
นะครับขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ
ตัวน้อย
ทุกอาชีพทุกพื้นที่นะครับ ที่คลิปนี้จะส่งถึงนะครับ มันมีบะเข่งอยู่ตัวนี้ ต้นเข่ง ท่านผู้ชมดูต้นเข่งนะครับ
อืม โอ้นั่นไงลูกมันกำลังออกมาเต็มเลย
อืม เขาเรียกต้นเข่งกันนี่
อืม
กินตอนวันศุกร์แต่แต่หน้าฤดูนี้มันออกได้ไงไม่รู้เหมือนกัน มันออกฤดูนี้เหรอ นี่นะครับ ใบมันใส่ไข่ผำ ใบเข่งนี่ แกงไข่ผำ ลูกมันก็จะเวลาเออ
เอาไป เขาไปกินแบบเขาเรียกอะไรฝาดไปตำ
เออฝาดฝาดเวลาสุกมันก็จะดำๆแต่เรากินได้เลยนี่ ลองหยิบกินได้เลยอ่ะเฟื่อง ลองกินให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อย อ่า
มันกินได้เลยเหรอ
กินได้เลยฝาดฝาด อ่ะลองดู เราไปวัดอ่ะ คนแก่ตำส้มตำส้มให้เรากินจำได้ไหม
อืมเขาเอาเม็ดมันตำใช่ไหม
เอามิดก็ตำทั้งเปลือกหรือเปล่า
มันก็ตอนที่ตำอร่อยนะ
ฝาดดี
ชอบมากเลย
อืม
ยายอ่ำ
ฝาดดี
<laughs>
อืมกินได้อยู่
อืม
ผลไม้ทุ่งนา วิถี ทุ่งนา ผลไม้ทุ่งนาตามธรรมชาติ อร่อยดีครับผลไม้ทุ่งนา อืมถั่วหญ้าเกิดแล้ว ถั่วพ่อเราก็มี เพิ่งจะเกิด เนี่ยครับกินไม่หมดผักประมาณเนี้ย บวบ
บวบกับแตงว่ะ
อืม ไข่กำลังกินข้าว
โอ้ยน่ารักจังเลย
เออ ไก่แจ้
<laughs> ไก่แจ้
เออ ดู
อืม
ไก่แจ้กำลังกินข้าวนะครับ อาหารเย็นเขา เดี๋ยวจะไปไปหาของกินซะหน่อยเดี๋ยวคงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับทุกคลิปทุกการติดตามแล้วก็ทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เก็บผัก กระดิ่ง
กระดิ่งกระดิ่งออกเต็ม
บวบ ภาษากลางเรียกบวบ
เหรอ บวบงูอ๋อ
บวบงู หาหาของอยู่ของกิน
ภาษากลางบวบงู เป็นค่ะ <laughs>